คืนนั้นดึกมาก เราเพิ่งเลิกงาน ต้องลงไปเอารถที่ลานจอดชั้นใต้ดินที่มืดสนิท ปกติก็ไม่เคยกลัวนะ แต่คืนนั้นบรรยากาศมันเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง กดรีโมทปลดล็อก ไฟหน้ารถกระพริบแวบเดียวแล้วก็ดับไป เหมือนไฟไม่พอ หรือแบตหมดก็ไม่รู้ แต่จังหวะนั้นรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง หันไปก็ไม่เจอใคร กำลังจะไขประตูรถ เสียงเคาะเบาๆ ก็ดังขึ้นจากรถคันข้างๆ เราหันไปมองแต่ก็ไม่มีใคร สงสัยคิดไปเอง เลยจะเปิดประตูอีกครั้ง คราวนี้เสียงเคาะมันดังขึ้นกว่าเดิม คล้ายคนเอานิ้วเคาะกระจกรถจากด้านใน ดังมาจากกระจกฝั่งคนนั่งข้างๆ เราขนลุกซู่ไปทั้งตัว รีบเปิดประตูรถแล้วพุ่งตัวเข้าไปสตาร์ทเครื่องทันที แต่เสียงเคาะยังไม่หยุด มันย้ายมาเคาะที่กระจกฝั่งคนขับ ข้างหูเราเลย หัวใจเต้นรัวเหมือนกลอง เราหันขวับไปมอง เห็นเงารางๆ สะท้อนในกระจก เป็นใบหน้าซีดๆ ดวงตาเบิกกว้างจ้องมาที่เราไม่กระพริบ แล้วมือเย็นเฉียบก็ค่อยๆ เลื่อนมาวางบนกระจกจากด้านนอก ลากนิ้วเป็นทางยาว เรากรีดร้องลั่น สตาร์ทรถแล้วพุ่งออกไปอย่างบ้าคลั่ง แทบมองไม่เห็นทางเลย ตั้งแต่วันนั้นเราไม่เคยกล้าเฉียดใกล้ลานจอดรถชั้นใต้ดินที่มืดมิดอีกเลย แค่นึกถึงใบหน้าซีดเผือดนั้น หัวใจก็ยังเต้นไม่เป็นจังหวะ ผู้สนับสนุน เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง